I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yo. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they talk.
สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยครับปอบุญสอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับผมกระบะแคบยกสูงราคาถูกที่สุดในท้องตลาดของเราก็ว่าได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมของเราอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ Next Gen ตัวนี้มีอาการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับกับค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับเดิมทีนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับเป็นราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Ford แต่งเต็ม by ปอบุษอาดและเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเมเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับแน่นอนครับผมในตัว Next Gen Ranger ของเราทุกรุ่นนะครับผมปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ฐานล้อปรับเปลี่ยนใหม่ถึง ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับทำให้ body นะครับกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผม กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้หน้ารถดูบึกบึนดูหนาขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะครับผมไฟหน้ารูปทรงตัว C นะครับตัวนี้เป็นหลอด Multi Reflector เช่นเดิมนะครับผมไฟ Daytime Running Light ตัวนี้ไม่มีให้นะครับและก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะไม่มีอีกเช่นเดิมนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้สามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของทางด้านเครื่องยนต์นะครับตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับจากเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรมีการปรับเปลี่ยนนะครับใช้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Single Turbo นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับรองรับการลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนอีกเช่นเดิมมาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass ให้ความแม่นยำสูงนะครับตัวนี้รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันอีกเช่นเดิมนะครับเนื่องจากเรามีการเซตช่วงล่างมาใหม่นะครับขยายฐานล้อนะครับระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังและด้านข้างนั่นเองนะครับผมและทำการย้ายโช้คนะครับจากด้านในของแชสซีนะครับย้ายมาไว้ด้านนอกของแชสซีทำให้สมรรถนะในการขับขี่และสมรรถนะ ด้านการบรรทุกดีเยี่ยมนะครับ เรามาต่อที่ในส่วนของทางด้านข้างตัวรถนะครับผมเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับมาพร้อมด้วยล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับออกแบบดีไซน์ลวดลายมาใหม่นะครับมาพร้อมหน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับและก็ยังมีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วทำให้ข้างรถดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นตัดกับตัวรถโลโก้แก้มด้านข้างนะครับตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับแล้วก็ยังเป็นรูระบายความร้อนให้กับทางด้านของเครื่องยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีขอบที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของ เอ็กซ์ แอล Plus นั่นก็คือขอบสีดำนั่นเองเราทำการย้ายไฟเลี้ยวนะครับจากด้านมุมแก้มด้าน หน้ารถนะครับย้ายมาไว้ที่กระจกมองข้างตัวกระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับพร้อมไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยกระจกตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแต่ไม่พับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวา มือเปิดตัวนี้นะครับยังเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus ก็คือเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับ บันไดข้างนะครับตัวนี้เราก็ยังมีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยทีเดียวในส่วนของทางด้านภายในนะครับมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสวิตช์กระจกไฟฟ้าและตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าไฟหน้าครับตัวนี้เปลี่ยนจากของเดิมนะครับเป็นไฟหน้าแบบเมนวลนะครับตัวนี้เรามีไฟหน้าอัตโนมัติให้อีกด้วยพวงมาลัยยูริเทนพร้อม multifunction นะครับเรายังมีให้อีกเช่นเดิมหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลขนาด แปด นิ้วทำให้ดูหรูหราดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นหน้าจอวิทยุขนาด สิบ นิ้วนะครับผม Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะครับสามารถตั้งค่าตัวรถได้จากที่หน้าจอและยังมี ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ถึง สอง ช่องนะครับเป็น ยู เอส บี แบบปกตินะครับและก็เป็น ยู เอส บี Type C ให้อีกด้วยนะครับคอนโซลออกแบบดูดีไซน์มาใหม่นะครับตัวนี้ทำให้ดูหรูหราดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นตัวลายผ้าของตัวเบาะก็มีการปรับเปลี่ยนลายอีกเช่นกันนะครับแน่นอนครับในส่วนของตัวแคป Open Cab ของเราเนี่ยนะครับ กระบะเปิดกว้างที่สุดในท้องตลาดนะครับตัว ประตูแคปเราสามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาทำให้ขึ้นลงได้สะดวกสบาย เรามาต่อกันที่ในส่วนของทางด้านท้ายกระบะนะครับมีการออกแบบดีไซน์ของตัวกระบะมาใหม่นะครับผมด้วยตัวขอบของตัวกระบะตัวนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับหุ้มขอบกระบะให้ด้วยนะครับป้องกันริ้วรอยนะครับและอีกครั้งนะครับยังมีรูช่องสำหรับยึดติดตั้งอุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar หรือจะเป็นหลังคาทรงเตี้ยหลังคาไฟเบอร์นะครับสามารถติดตั้งได้โดยไม่ต้องเจาะตัวรถให้เสียหายแต่อย่างใดนะครับในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะนะครับตัวนี้นะครับจะมีช่อง C-clamp นะครับและก็เป็นไม้บรรทัดได้ในตัวนะครับตัวนี้สำหรับท่านที่ต้องการแก้งานที่ไซต์งานนะครับหรือต้องการ ดี ไอ วาย จากทางด้านท้ายรถสามารถทำได้ง่ายขึ้นฝาท้ายดูออกแบบมาให้มีส่วนเว้านะครับทำให้ท้ายรถดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นไฟท้ายตัวนี้นะครับยังดีไซน์มาใหม่นะครับแต่ยังเป็นแบบหลอดอีกแบบเช่นเดิมนะครับผมในส่วนของตัวพื้นท้ายกระบะนะครับตัวนี้มีการออกแบบดีไซน์มาใหม่ทำให้ปริมาตรความจุเยอะที่สุดในท้องตลาดนะครับด้วยความลึกจากเดิม ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรเป็น ห้า ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวพื้นกระบะนะครับ สามารถส่ายพาเลทได้ทั้งลูกเลยทีเดียวนะครับ จากความจุของเดิมนะครับ ความกว้างของพื้นกระบะของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ขยายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ทำให้ท่านสามารถบรรทุกสัมภาระหรือบรรทุกสิ่งของเพื่อการเกษตร เพื่อการพาณิชย์ทำได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับผมยังไม่หมดนะครับผมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวก และก็ยังมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยให้อีกครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เอ บี เอส และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะครับ ใน Next Gen ของเราทุกรุ่นนะครับ สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลยนะครับผมเช็คสถานะตัวรถ เช็คสถานะของเครื่องยนต์ หรือมีระบบใดระบบหนึ่งนะครับทำงานผิดปกติ จะแจ้งเตือนขึ้นที่หน้าจอของแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ และยังสามารถนัดเข้าเช็คระยะได้จากแอปพลิเคชันทำให้ลูกค้านะครับ หรือผู้ใช้งานรถใช้งานได้ง่ายขึ้น ท่านใดนะครับสนใจนะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน ศูนย์ แปด เก้า หก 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 หนึ่ง ห้า สี่ สอง และช่องทางเพจ Facebook นะครับ Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเม คลิปนี้นะครับ ผมปอบุญสะอาดขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะนำรถ Next Gen รุ่นใดนะครับ มาให้ท่านได้ชมอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ